กลับจากทำนาทำไร่ทำนา ก็ จะไลฟ์สดบรรยากาศการเดินทางกลับบ้าน ในช่วงเย็นๆตะวันจะตกดิน ตะวันจะลับขอบฟ้า เดินทางกลับบ้าน เสร็จจากทำไร่ทำนา อันนี้เป็นวิถีชาวบ้าน ชาวภาคอีสาน ถนนเส้นนี้ก็ พัฒนาแล้วเป็นถนนสี่เลน จากปกติ เมื่อ หลายปีก่อนเมื่อย้อนหลังกลับไปสัก สิบปี นี้จะเป็นถนน สองเลนวิ่งสวน อันนี้ก็จะเป็นถนน สี่เลนแล้ว ตะวันตะวันจะตกรับขอบฟ้า บรรยากาศยามเย็น ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็จะเป็นประมาณนี้ ที่กลับรถ หลังจากที่ปรับปรุงพัฒนามาใหม่ถนนเส้นทางนี้ก็จะประมาณนี้ จากการพัฒนาปรับปรุงถนนทำให้ประชาชนเดินทางสะดวก ผู้คนสัญจรไปมาเดินทางได้สะดวก รถก็สามารถวิ่งใช้ความเร็วได้ พอสมควร การเดินทางสัญจรจาก ถนนสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจร ก็ทำให้การเดินทางสะดวก จากที่เคยต้องใช้เวลานานก็ย่นระยะเวลา มาให้เหลือ เวลาไม่นาน ก็ ระหว่างเดินทางกลับบ้านก็จะประมาณนี้ พระอาทิตย์ จะลับขอบฟ้า บรรยากาศทุ่งนายามเย็น อยู่ที่ห้วยตาเหม็ง ฤดูฝน ทุ่งนาเขียวขจี สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตาม กดไลค์ ก็จะมีบรรยากาศ ยามเย็น แล้วก็วิวทุ่งนาสวยๆมาฝากกันเป็นประจำ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดี